ตั้งแต่แรกนะครับเราได้นำเสนอเอาอัตลักษณ์เอกลักษณ์ที่โดดเด่นทั้งในด้านของภาษาศาสนาและวัฒนธรรมและซอฟต์พาวเวอร์ของแต่ละจังหวัด มาสร้างสรรค์เป็น inspiration สร้างแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานในแต่ละวันของแต่ละจังหวัด ในการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร
ในวันสุดท้ายของพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นับเป็นวันสุดท้าย ซึ่งเป็นของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ และมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย
สำหรับวันนี้นะครับก็เดินทางมาถึงวันสุดท้ายคอนเซปต์เราก็คือได้นำเสนอเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีที่โดดเด่นอยู่แล้ว อย่างสามจังหวัดที่กล่าวมานะครับแต่ละจังหวัดก็จะมีประเพณีวัฒนธรรมที่โดดเด่นที่แตกต่างกันออกไป
ประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุญประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดมาอย่างยาวนาน จะสืบทอดกันมากว่าร้อยปี โดยจะใช้ขี้ผึ้งในการทำเทียน ซึ่งในสมัยโบราณนั้นจะนำเทียนเล่มเล็ก โดยมีการมัดรวมกันให้เป็นเทียนเล่มใหญ่ และจัดขบวนนำไปถวายวัด แสดงถึงความสามัคคีในหมู่คณะนั่นเอง
งานแห่เทียนพรรษาที่ยิ่งใหญ่เมืองแห่งแสงทองส่องธรรมเมืองแห่งดอกบัวงามนะครับเราก็ได้นำเอา ประเพณีวัฒนธรรมและความงดงามของจังหวัดอุบลราชธานีมาถ่ายทอดเป็นผลงานในครั้งนี้ครับ สำหรับจังหวัดสุรินทร์เองครับก็ เป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วว่าสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นช้างซึ่งเป็นสัตว์ประจำชาติไทยและและยังเป็นสัตว์ประจำจังหวัดสุรินทร์อีกด้วยครับเราจึงได้นำเอาช้างนะครับมาเป็นส่วนประกอบในชิ้นงานในครั้งนี้ซึ่งครั้งนี้เลือกใช้สีทองช้างทองก็บ่งบอกถึงความความมั่นคงความรุ่งเรือง สื่อถึงความมงคลในชีวิตครับ
สุรินทร์ดินแดนถิ่นคชสารที่ตั้งอยู่ในภาคอีสานตอนใต้ โดดเด่นด้วยความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ทั้งเขมร ไทย กูย จีน และยวน แม้มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน แต่ก็อยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืน ด้วยแต่ละชนชาติได้สืบทอดเอกลักษณ์และประเพณีสวยงามในแบบของตนเอง
ต่างชาติหลั่งไหล
และอีกหนึ่งจังหวัดนะครับ คือมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดเลยนะครับ มีประเพณีที่โดดเด่นเลยคือประเพณีการแห่ต้นดอกไม้ เป็นประเพณีที่จัดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ เป็นประเพณีที่งดงามยิ่งใหญ่มีตั้งแต่ สี่ร้อย กว่าปีมาแล้วนะครับ
ประเพณีสงกรานต์ของไทย ซึ่งได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติจากองค์การยูเนสโก และการแห่ต้นดอกไม้จึงเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้อีกด้วย ในวันสุดท้ายของพิธีพระราชทานปริญญาบัตรเป็นการนำเอาวัฒนธรรมที่โดดเด่นทั้งสามจังหวัดมารวมเข้าด้วยกันสื่อถึงความงามของแท่นพระราชทานปริญญาบัตรที่ผสมผสานและออกมาได้อย่างลงตัวและงดงาม จากสี่วันสี่แท่นพระราชทานปริญญาบัตรล้วนมีความหมายในแต่ละชิ้นงานถึงมีความแตกต่างแต่นำเสนอออกมาได้อย่างงดงามและสมบูรณ์สมกับเป็นแท่นพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษานำมาซึ่งความประทับใจและเป็นภาพแห่งความภูมิใจแก่บัณฑิตตลอดไป